มาเลยครับ
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องกดอะไรแล้วนะคะ ถ่ายเลยค่ะ
มามามาขั้นเลยมา
หลุดแล้ว
ไอ้ก้อนเนี่ย ยิบสิเนี่ยมือ
มันบังหน้ามองไม่เห็น
ก
ลัว
ตาเลยกลัว เห็นไหม
กลับดูนะครับ
ส้นเท้านะครับเนี่ยดูได้เลยเนี่ย เห็นหน้ามองกล้อง ถ่ายที่กูเลยถ่ายที่เล่นไง แอนพอเปล่า แอนพอ ลงอ่ะ ลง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 หยุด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 
โอเค
กลัวแล้ว ไอ้คนข้างหลังกลัวแล้ว
ลงครับ
เออข้างบนค้างไว้ก่อน
เทียมกล้อง
นี่ครับ